สวัสดีค่ะพบกับเราช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะคะ วันนี้ก็พาลักกี้นะคะ มาวันเกิดน้องญาญ่านะคะน้องญาญ่านะคะ วันนี้นะคะ มาวันเกิดน้องญาญ่านะคะ วันนี้นะคะ น้องญาญ่า นี่ก็เป็นอาหารนะคะที่ คุณยายเตรียมไว้นะคะ ให้น้องช้างหลายๆเชือกนะคะ มานะคะ นี่ก็เป็น น้องลักกี้นะคะกับ คุณยายบัวลอยนะคะ อันนี้ก็เป็นพลายลีซอนะคะพลายลีซอนะคะ ก็มาเหมือนกันนะคะ คุณยายบัวลอยนะคะลักกี้แล้วก็พลายลีซอนะคะ
มาสามเชือกแล้วนะคะ
มาลายเชือกนะคะวันนี้นะคะ
เอาพ่อควานไปทานขนมจีนก่อนพ่อควาน ขนมจีน พิซซ่า เวลานั่นก็มาเยอะจะทานไม่ทันกันเนาะทยอยทยอยทานไปเชิญไปทาน ขนมจีนก่อนเนาะขนมจีนพิซซ่า
ก็มาวันเกิดน้องญาญ่านะคะ วันนี้น้องบัวพลอยนะคะ มาแล้วนะคะ น้องบัวพลอยนะคะ แต่งตัวสวยมาเลยนะคะ สีชมพูนะคะ มาแล้วนะคะ น้องบัวพลอยนะคะ
วันนี้แม่ได้มาเมตตาเนาะ
นี่นะคะ
จ้าจ้าคุณยายมาแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณตามานะคะ คุณยายพูดนะคะคุณตาพูดยังไม่ว่าง
นี่น้องโมเมนะคะ มาแล้วนะคะ แต่งตัวชุดสวยมาเลยนะคะ
โมเมนะคะโมเมมาแล้วนะคะ ชุดสีชมพูหวานแล้วเนาะ จ้าจ้าจ้า สวยมากเลยน้องโมเมนะคะเชิญเลยน้องโมเมเข้าเลยนะคะ ขนมจีนน้ำยาพิซซ่าอยู่ด้านนี้นะคะ สั่งเลยนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆเสิร์ฟ มาดูเด็กๆของเรานะคะอายาย่าก็สวยนะลูกเนาะหนูก็สวย สวย
นี่นะคะน้องนะคะ แต่งตัวชุดสวยมาเลยนะคะ น้องโมเมนะคะ
ยาย่านะคะ ก็สวยเหมือนกันเนาะชุดหนูมีลูกไม้ด้วยเนาะ
เอ้ยชุดน่ารักมากๆเลยนะคะสีชมพูหวานแววนะคะ
อยากได้กาแฟนม กาแฟเสิร์ฟเนาะคุณป้าเนาะ ได้เลยนะคะ
มีแต่ชุดสวยๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ
มากันหลายเชือกเลยนะคะแม่ๆเยอะนะคะมาเยอะนะคะ
วันนี้ก็มีหลายๆเชือกนะคะ มีน้องช้างหลายๆเชือกนะคะ คุยกัน ที่จะเป็นหมา เอาไปวางไว้นู่น มีหลายเชือกนะคะ มีน้องช้างหลายเชือกนะคะ มีลูกช้างค่ะน่ารักน่ารักนะคะ มาแล้วนะคะ มาอีกแล้วนะคะมาอีกเชือกแล้วนะคะ แม่ฟ้าใสนะคะ นี่ก็น่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ แต่งตัวน่ารักน่ารักนะคะ วันนี้นะคะ มาอีกเชือกแล้วนะคะ เนี่ยน้องครีมนะคะ โอ้ยน่ารักมากๆเลยนะคะ
มานะคะมานี่นะคะมาทานขนมจีนมาทานกาแฟมาทานโอวัลตินพอนะคะพิซซ่านะคะยินดีต้อนรับนะคะ น้องแก้วตาก็มา
อันนี้น้องแก้วตานะคะมาแล้วนะคะ ก็แต่งตัวน่ารักอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ มากันหลายเชือกนะคะ น้องช้างนะคะ มาหลายเชือกนะคะ วันนี้นะคะ เออให้อันนี้จะดิ มีมาหลายเชือกค่ะวันนี้มาหลายเชือกนะคะ
ถ้าทำก็ย้อนแสงให้ต้องท้ายนี่
ไปจีหายใจเลย <laughs> โอ้ยนี้ก็มีน้องช้างที่แต่งตัวมา หลายๆเชือกนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะ
เปิดเพลงนะพี่แนนมาเปิดเพลงให้หน่อย
ไปหาใจโด้งอยู่
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. เอาเปล่าเลยเอามาทานเลย Happy birthday นะคะ Happy birthday นะคะน้องยาย่า
Happy birthday น้องยาย่านะคะ
ไอ้รอไอ้รอยาย่านะคะเจ้าของวันเกิดนะคะอุ้ยนี่นะคะ มาทานนะคะ ทานเอาออกมาทานเลยนะคะผลไม้เค้กนะคะผลไม้สด ก็ พ่อควานหรือพ่อควาน อย่า
เต็มเลยนะคะ
เพิ่งรีบกลับนะ ค่ะทานอาหารการก่อนนะคะก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะจาก FC น้องมินนี่ค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะคุณยายก็ไม่รู้จักภาษาอังกฤษด้วยเนาะ ดูนะคะ ทานดูนะคะทานดูนะคะทานผลไม้ร่วมกันนะคะมีความสุขกับน้องยายา
โอ้นะคะนี่นะคะ
อันนี้ก็ ตื่นแต่งตัวตั้งแต่ตีหนึ่งนะคะตื่นแต่งตัวตั้งแต่ตีหนึ่งนะคะเจ้าภาพของเรา
มันเอาสมมติลิขสิทธิ์นั่นไง
เออฮะ
ดูก็ต้องพอ
เอานี่
ถ้านอกจากจะเปิดดนตรีเอากายเอาเปิดดนตรีอะไรก็ได้ที่
นี่นะคะก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะโอ้ดูเจ้าภาพของเรา
เลยนะคะ ตื่นตัวน้องดี
แล้วเราเปิดเพลงเลย
ให้เพลงมา
Happy Birthday ครับคลอๆแบบเบาๆอ่ะ
เออ
เปิดเลย Happy Birthday แบบเบาๆ เปิดเลย เปิดมาให้ทำไม ของพ่อควานแม่ควานกินกันนะคะ
นี่นะคะ
ไปอยู่นี่นะ ไปโทรหาเจ้าไปเจ้า
นี่ค่ะไอเสียงก็ตั้งดูเป็นตู้ถูก โอ้แล้วเจ้าของงานเต้นแล้วนะเต้นแล้วนะคะ
แต่เบี้ยไม่อ้อมนี่เบี้ยจริงแจ้เลยนี่เบี้ย
โอ้เต้นนะคะโอ้ โอ้เต้นเลย โอ้เต้นเต้นเต้นโชว์เลยนะคะน้องช้าง นี่เลยนะคะ ให้ลำโพงกูเอาเงิน ตั้งเลยก็ได้วัน
ลำโพงน่ารักมาก
ไม่ค่อยดีเนาะ ก็แจกนะคะแจกนะคะ เขามีธุระเนาะถ้าเขาไม่ทานก็จะใส่ถุงแจกเขาเนาะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะคะ ทานด้วยกันก่อนเนาะพ่อควานแม่ควานเนาะ
สำหรับคลิปวันนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องฟัง Lucky Family ด้วยนะคะ
เดี๋ยวก็ขอบคุณคุณแม่นกเล็กนะคะ พ่อไม่มีเวลาจะทานเนาะ ให้นะคะ
ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
จะใส่ถุงให้นะคะแม่แม่คะ